โรงเรียนวัดปรังกาสี อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดปรังกาสี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยการบริหารงานของนางพัชราดีล่า ผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยแปดสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ขอนำเสนอการจัดการเรียนการสอนเพื่อรับการนิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการศึกษาดังนี้ การจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ โรงเรียนวัดปรังกาสีได้มีการน้อมนำแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ ด้านการศึกษาลงสู่การปฏิบัติ ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง วิถีคนดี การปลูกฝังอบรมบ่มเพาะให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ด้วยการปลูกฝังความรู้ ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา และมั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนจึงจัดให้มีกิจกรรมวันสำคัญที่เกี่ยวกับ สาม สถาบันหลัก คือ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ได้แก่ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติ และในส่วนของกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ได้แก่ กิจกรรมวันวิสาขบูชา กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมวันออกพรรษา ตักบาตรเทโวโหรณะ เป็นต้น ด้านที่ สอง คุณธรรมนำชีวิต ด้วยการปลูกฝัง ส่งเสริมการจัดกิจกรรมที่นักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สามารถรู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิด ชอบ ชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ ที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิด สิ่งที่ชั่ว โรงเรียนวัดปรังกาสี ยึดหลักการคิดที่ว่า ช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง โดยวิธีการส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรม ได้แก่ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมค่ายพุทธบุตร กิจกรรมทำบุญทุกวันพระสวนะ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเด็กดีมีเงินออม และกิจกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงานคุณธรรม เป็นต้น ด้านที่สาม หนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนวัดปรังกาสี ได้ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมทักษะอาชีพ ได้แก่ กิจกรรมตลาดนัดพอเพียง กิจกรรมห้องเรียนอาชีพ กิจกรรมชุมนุม เป็นต้น ด้านที่สี่ จิตอาสาด้วยหัวใจ เป็นพลเมืองดี โรงเรียนวัดปรังกาสี จัดให้มีกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความมีจิตอาสา มีการนำคุณธรรมลงสู่ชุมชน โดยการร่วมกิจกรรมกับชุมชน ได้แก่ กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมศรัทธาพาขึ้นเขา กิจกรรมประดิษฐ์ผ้ากะเหรี่ยง รวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรม ให้ความช่วยเหลืองานวัด งานชุมชนอยู่เสมอ จึงทำให้โรงเรียนวัดปรังกาสีมีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน ชาวบ้าน ตามหลักบวร นั่นคือ บ้าน วัด โรงเรียน นอกจากนี้ยังมีโครงการลูกเสือที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาผ่านกิจกรรมต่างๆ และมีกิจกรรมการทำความสะอาดเขตพื้นที่ เป็นต้น การเร่งรัดยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนวัดปรังกาสี ได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนวัดปรังกาสี ด้านการบริหารจัดการ มีการศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการในการพัฒนา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ จัดระบบดูแลช่วยเหลือ มีการจัดการประชุมผู้ปกครองทุกภาคเรียน มีการไปเยี่ยมบ้านนักเรียน นิเทศ กำกับติดตามผล เพื่อนำผลสัมฤทธิ์มาพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายวิชาการ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ระหว่างผู้บริหารและคณะครู ด้านกระบวนการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำการวัดผลการเรียนปลายภาคเรียนทุกกลุ่มสาระ มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีแผนพัฒนาผู้เรียนที่ชัดเจนและปฏิบัติได้ มีการวิเคราะห์ผลการทดสอบ โอเน็ต เพื่อหาจุดเด่น จุดด้อย และทำการสอนซ่อมเสริม พัฒนาผลสัมฤทธิ์อย่างต่อเนื่อง จัดทำสื่อการเรียนการสอน และการจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริม วัดผล ตามแนวของสทศ โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนวัดปรังกาสีมีการดำเนินโครงการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ได้แก่ หนึ่ง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ สอง โครงการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สาม โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการจัดการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน จัดการแข่งขันวิชาการในกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันภาษาไทย วันสุนทรภู่ วันวิทยาศาสตร์ วันคริสต์มาส ในโครงการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และจัดกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบโดยคุณครูผู้สอน จัดการเรียนการสอนเพื่อมุ่งพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น มีการนำผลการทดสอบ โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที สาม ปีย้อนหลังมาเปรียบเทียบผลคะแนน และนำผลคะแนนมาวิเคราะห์ ปรับปรุงพัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้นตามลำดับต่อไป ด้านปัจจัยส่งเสริมจากภายนอก การได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองในการประชุมปรึกษาหารือทั้งในด้านวิชาการ และการดูแลช่วยเหลือนักเรียน อีกทั้งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน อาทิเช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดปรังกาสี สถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ ได้นำวิทยากรเข้ามาอบรมส่งเสริมกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดให้กับนักเรียน โรงเรียนวัดปรังกาสีได้ดำเนินการโครงการเปิดโลกแห่งการเรียนรู้นอกสถานที่ให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และสะสมประสบการณ์ใหม่ๆ และได้รับการสนับสนุนสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแบบฝึกทักษะจากหน่วยงานต่างๆ ในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ความพร้อมประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดปรังกาสีมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีการสร้างความเข้าใจให้คณะครูและบุคลากรเข้าใจแนวทางการปฏิบัติและการพัฒนาคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการศึกษา กำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานในแต่ละประเด็นได้ครบถ้วน และตามมาตรฐานการศึกษา มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาอยู่เสมอ จัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา โดยมีข้อมูลสารสนเทศเพื่อนำไปใช้บริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวัดปรังกาสีดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นแบบแผนหรือแนวทางหรือข้อกำหนดของการจัดการที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ เป็นส่วนกำหนดทิศทางการจัดการศึกษาให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษานำไปปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพทางการศึกษาตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาที่หลักสูตรกำหนดไว้ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ของหลักสูตร คือ โรงเรียนวัดปรังกาสี มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีสมรรถนะหลัก ความรู้ ทักษะ เจตคติ สร้างสรรค์นวัตกรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี เป็นพลเมืองดี มีวัฒนธรรมชุมชน สู่หนทางอาชีพ การดำเนินงานอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และสื่อสารได้ โรงเรียนวัดปรังกาสีมีนโยบายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เป็นปีปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยให้ครูและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดำเนินการ โรงเรียนดำเนินการให้ครูประจำวิชาภาษาไทย ประเมินการอ่านเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้น ครูประจำวิชาภาษาไทย ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหา หาสาเหตุ เพื่อจัดทำข้อมูลนักเรียนที่มีปัญหาการอ่านการเขียนของทุกระดับชั้น เป็นรายบุคคล จัดทำแผนพัฒนาและซ่อมเสริมที่เหมาะสมกับสภาพปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคล ประสานความร่วมมือระหว่างครูภาษาไทย และครูผู้สอนกลุ่มสาระอื่น เพื่อแก้ปัญหาการอ่าน การเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้น ครูทุกกลุ่มสาระร่วมรับผิดชอบ และร่วมแก้ปัญหาการอ่าน การเขียนของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย โดยเน้นคุณภาพนักเรียน คุณภาพครู และการบริหารจัดการที่ดี มีแผนพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ไว้ในการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน ครูจัดการเรียนการสอนภาษาไทย ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะทั้ง ฟัง พูด อ่าน เขียน และคิด โดยปฏิบัติอย่างจริงจัง ทั่วถึง และเพียงพอ ครูจัดการเรียนการสอนภาษาไทยด้วยเทคนิควิธีสอนและสื่อที่เหมาะสม สอดคล้องกับการพัฒนานักเรียนแต่ละกลุ่มเป้าหมาย ครูเสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน การเขียน นโยบายคิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดปรังกาสีได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานตามนโยบายคิดเลขคล่อง คิดเลขเป็น เพื่อตอบสนองนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม โดยให้ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดำเนินการ ทางโรงเรียนวัดปรังกาสีได้จัดทำแผนพัฒนาการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย คิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น มีการนำข้อมูลของผู้เรียนมาวิเคราะห์ เพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามนโยบาย สามารถนำไปปฏิบัติได้ มีแผนงาน โครงการพัฒนาคุณภาพตามนโยบาย ที่สอดคล้องกับปัญหาหรือจุดพัฒนาที่ได้รับการวิเคราะห์ อาทิเช่น กิจกรรมคิดเลขคล่องท่องสูตรคูณ กิจกรรมยอดนักคิดพิชิตรางวัล ในการพัฒนาคุณภาพตามนโยบายคิดเลขคล่อง คิดเลขเร็ว ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาขับเคลื่อนตามนโยบาย มีปฏิทินที่ชัดเจน และสามารถปฏิบัติได้ตามนโยบาย มีทะเบียนแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนและนอกโรงเรียนที่เกี่ยวข้องกับการคิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น เพียงพอต่อการนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และบันทึกเป็นปัจจุบัน มีการประเมินผลการใช้แหล่งเรียนรู้อย่างครอบคลุม เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาให้เหมาะสมกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีตารางการจัดกิจกรรมขับเคลื่อนตามนโยบาย คิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น เหมาะสมตามระดับชั้นเรียน มีการวัดและประเมินผลครอบคลุมตามนโยบายคิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น และมีความหลากหลาย มีการประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมความรู้ ระบบกลไกการดูแลในสถานศึกษาของโรงเรียนวัดปรังกาสี ด้านที่หนึ่ง การป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุ มาตรการป้องกันและแก้ไข แต่งตั้งผู้รับผิดชอบดูแลในการดูแลรักษาอาคารสถานที่ ปฐมนิเทศนักเรียนใหม่เกี่ยวกับอาคารสถานที่ และชี้แจงให้ความรู้ การดูแลรักษาเฝ้าระวังความปลอดภัยของอาคารเรียน อาคารประกอบ มีการจัดทำป้ายและแผนผังข้อควรระวัง ด้านความปลอดภัยในจุดอันตรายทุกชั้นเรียน แต่งตั้งเวรยามรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดให้มีผู้รับผิดชอบปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำส่งสถานพยาบาล ดูแลตัดแต่งกิ่งไม้ให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย และบำรุงดูแล จัดให้มีระบบการขออนุญาตออกนอกสถานศึกษา จัดให้มีถังขยะแยกประเภท เพื่อสะดวกในการจัดเก็บและทำลาย กำกับ ดูแลนักเรียนในการใช้เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องเล่นสนาม อุปกรณ์ได้อย่างปลอดภัย สถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน ร่วมมือกันกำหนดมาตรการรับส่งนักเรียนตอนเช้าและเลิกเรียน ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการฝึกปฏิบัติตามกฎจราจร จัดครูและนักเรียนคอยรับส่งนักเรียนที่ประตูเข้าออก ด้านที่สอง การป้องกันและแก้ไขอุบัติภัย มาตรการป้องกันและแก้ไข แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบตรวจสอบอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ จัดให้มีเจ้าหน้าที่อยู่เวรรักษาสถานที่ราชการอย่างเคร่งครัด ดูแลสถานที่ให้สะอาด ถ้าเกิดเหตุอัคคีภัย รายงานผู้อำนวยการโรงเรียนทันที ให้ความรู้ในการปฏิบัติตนแก่นักเรียนให้พ้นจากอันตราย ตรวจสอบสภาพอาคารต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ตัดแต่งกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้อาคาร จัดให้มีเวชภัณฑ์ที่จำเป็นในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และจัดป้ายแหล่งข้อมูลแจ้งเหตุฉุกเฉิน ด้านที่สอง การป้องกันและแก้ไขอุบัติภัย มาตรการป้องกันและแก้ไข แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบตรวจสอบอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ จัดให้มีเจ้าหน้าที่อยู่เวรรักษาสถานที่ราชการอย่างเคร่งครัด ดูแลสถานที่ให้สะอาด ถ้าเกิดเหตุอัคคีภัย รายงานผู้อำนวยการโรงเรียนทันที ให้ความรู้ในการปฏิบัติตนแก่นักเรียนให้พ้นจากอันตราย ตรวจสอบสภาพอาคารต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ตัดแต่งกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้อาคาร จัดให้มีเวชภัณฑ์ที่จำเป็นในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และจัดป้ายแหล่งข้อมูลแจ้งเหตุฉุกเฉิน ด้านที่สาม ปัญหาทางด้านสังคม มาตรการป้องกันและแก้ไข แต่งตั้งคณะกรรมการเฝ้าระวังป้องกันนักเรียนที่มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และสถานที่จุดเสี่ยง โดยเฉพาะห้องเรียน ห้องน้ำ ให้ความรู้แก่ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน จัดบริการให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ให้มีผู้รับผิดชอบรายงานตามลำดับชั้น นำนักเรียนเข้าสู่การช่วยเหลือ โดยมีครูดูแลติดตามอย่างใกล้ชิด ประสานงานผู้ปกครองเพื่อให้ความช่วยเหลือดูแล ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประสานพ่อแม่หรือผู้ปกครองทันทีเมื่อเกิดปัญหา เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยวิธีการต่างๆ ด้านสารเสพติด จัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนแสดงออกตามความสามารถที่ถูกต้อง เช่น ศิลปะ ดนตรี กีฬา เป็นต้น และให้ความรู้แก่นักเรียนในการเลือกชมสื่อในด้านต่างๆ อย่างเหมาะสม การทะเลาะวิวาท ประสานแจ้งผู้ปกครองนักเรียนผู้ก่อเหตุ ผู้ได้รับบาดเจ็บ ให้ผู้ปกครองนักเรียนทราบ และจัดเจ้าหน้าที่ดูแล โดยรายงานให้ผู้บังคับบัญชารับทราบตามลำดับ ด้านที่สี่ ด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียน มาตรการป้องกันและแก้ไข สร้างองค์ความรู้ให้แก่ครูและบุคลากร ในเรื่องแนวทางการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน การป้องกันมลภาวะจากสิ่งแวดล้อม การป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆให้ระบาดมากขึ้น จัดทำมาตรการบริหารจัดการขยะในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบงานให้ชัดเจน ตรวจสุขภาพนักเรียนอย่างน้อยปีละครั้ง ประสานงานกับโรงพยาบาล เพื่อดูแลนักเรียนที่มีร่างกายอ่อนแออย่างใกล้ชิด ปิดสถานศึกษาเมื่อมีโรคระบาด แจ้งผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น ในกรณีมีโรคติดต่อเกิดขึ้นในโรงเรียน จัดน้ำดื่มน้ำใช้ให้ปลอดภัย รวมทั้งระบบกักเก็บน้ำ และระบบการจ่ายน้ำให้ถูกสุขอนามัย มีส้วมที่ถูกสุขอนามัย มีอุปกรณ์และสถานที่สำหรับล้างมือ และให้ความรู้ในการล้างมือของนักเรียนอย่างถูกวิธี ควบคุมความสะอาดในการปรุงอาหาร และจัดจำหน่ายอาหารให้ถูกสุขลักษณะ และจัดสถานที่และบริเวณสถานศึกษาให้ถูกสุขลักษณะ ด้านที่ห้า ปัญหาด้านสัตว์มีพิษ มาตรการป้องกันและแก้ไข จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาดร่มรื่น ตัดแต่งกิ่งไม้ กำจัดแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษ เพื่อให้มีความปลอดภัยแก่นักเรียน ให้ความรู้แก่ครู บุคลากร และนักเรียนเกี่ยวกับสัตว์มีพิษ ตลอดจนวิธีการป้องกันและปฐมพยาบาลเบื้องต้นกรณีได้รับพิษ จัดทำป้ายเตือนภัยจากสัตว์มีพิษในบริเวณที่เป็นจุดเสี่ยง เช่น บริเวณรั้วสถานศึกษา ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งมักจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษเบื้องต้น ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ เช่น กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ด้านที่ หก ผลกระทบจากการสู้รบและความไม่สงบ มาตรการป้องกันและแก้ไข สถานศึกษาแต่งตั้งผู้รับผิดชอบเพื่อติดตามสถานการณ์ข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับการสู้รบและความไม่สงบ ที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อนักเรียน มาให้ครู บุคลากร และนักเรียนทราบ โรงเรียนวัดปรังกาสีได้ตระหนักถึงความสำคัญ และมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาตามเป้าหมาย และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ต่อไป ผู้บริหาร ครู และนักเรียนโรงเรียนวัดปรังกาสี ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ